แต่ พรุ่งนี้ไม่ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ไล่ล่าน้ำหวานต่อนะครับผม นู่นจุดโคไอจุดขวัญแล้ว สองลังครับผม เด็กมองเห็นนะครับผม ผมเป็น คนขับก็ไม่ค่อยได้มองนะครับผมกลัวรถตกถนน ตรงนู้นลังครับผม ชายคลองเหมือนเดิม แล้วก็
อันนี้ผมไม่รุ่นขาสั้นติดลุงโอมา
แล้วนู่น หลัง อันนู้น
ฟันดี
น้องชายเขาเห็นอันนี้อีลังนี้เจ้าตัวเล็กเขาเห็นเนาะ
นะ
เนี่ยบอกติดช่างโอนุ่งเกงขาสั้น <laughs> ไปเดี๋ยวลุ้นกันทั้งสองลังนะครับผม ว่าน้ำจะดีเปล่านะครับผม แต่คงดีแน่นอนครับผมเพราะหน้านี้มันถึงหน้ามันแล้วเนาะจะเข้าเดือนหน้าแล้วครับผม ลุ้นครับผม ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์ Subscribe นะครับผม ไปครับ เดี๋ยวลุ้นกัน อันนี้เมื่อวานโดนมาไหนดูดิ บวมครับผม
ไม่เป็นไรฮะ
จะแยกเขี้ยวทำไมเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาตกใจ บักห่ามเอ้ย
กินก๋วยเตี๋ยวมา
<laughs>
ติดฟัน
เจ้าตัวเล็กก็ตีมาหมดแล้วเนาะ ของลังนะครับผมน้ำก็ โอเคเลย เนี่ยครับผม พลิกลังมา สวยเหมือนกันนะครับผมนุ่นลัง เล็กนะครับผม ไปหากันต่อครับผม โยชิ ชาแนลสายล่าผึ้งนะครับผมไปครับ
ตาบวมแล้ว
ป๊าดดีครับผม
นี่
ใหญ่ๆเลยครับผม น้ำดี
ตีตอนเจอไม่ได้ถ่ายนะครับผมรีบขึ้น ยอดเลยนะครับผม นู่นยอดมะขามนะครับผม ขึ้นไปตีมาเองน้ำใสแน่วนะครับผม
สวย
สวยมากนะครับผม ใหญ่นะครับผมไม่ใช่เล็ก แต่ดูในกล้องมันเล็กนะครับผมลองพลิกดินี่ เห็นไหมครับผม สุดยอด ไปเดี๋ยว ขอมันจุ
บักคักหลาย
<laughs> ใส่กล่องกันครับผม โอ้โหรังนี้ก็หัวน้ำใหญ่นะครับผม นู่น อยู่กับต้นค้าง อุ้ยโหนกอยู่ข้างบนเลยครับ
ต้องถ่ายตรงนี้เนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นู่น ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ดูอย่างใหญ่แต่มันโหนกนะเดี๋ยวลงมาให้ดูครับผม นี่
วิ่งมา
ไป
ตรงสุด
หางใหญ่
ถึงแล้วครับผม หัวน้ำใหญ่ครับผม
ต้องที่อ่ะ
อ่อนด้วยเหอะ อ่อนสวยว่ะ
นี่ครับ
โอ้หมอ
เดี๋ยวรอชมกันข้างล่างครับผม
เต็มแผ่น
คนข้างบนบอกว่าเต็มแผ่นนะครับรอชมกันข้างล่างนะครับผม
โอ้โห สุดยอดครับผมนี่ ดูน้ำ ดูข้างล่างผมดูใต้คอนหาว่ามันใหญ่แต่ พอตีลงมาแล้วไม่ใช่เล็กเลยครับผมหัวน้ำใหญ่มาก นี่ทรงนี้สุดยอด ไง
สุดยอดครับ
แรม
อ่ะ ไปเดี๋ยว ร้อนเหนื่อยเจออีกแล้วครับผมนี่ดู
ปะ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 
ใหญ่ สุดๆครับผม โอ้โหเป็นโลอะ หลังเนี่ย เนี่ยครับผม
อะไรวะ
เป็นไง หนุ่มเดียว อ่ะไปครับ
ของแท้
หาต่อ อ่ะอยู่ก็ดินเลยครับผม คนเจอครับ เริ่มเป็นแล้วครับผม ฝึก ไปเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เก่งนะครับผมแต่ยังตีไม่ เป็นเท่าไหร่ไอ้ตัวเล็กคอยจะแย่งตีหมด
เฮ้ยสวยพ่อมาเตียง
อ่ะได้
เอาบ้องเลย
เดี๋ยวออกมาให้ดูครับผม
อันนี้ครับเอาออกมาแล้วครับ น้ำใหญ่ครับผม
แต่ไม่มีท่อครับ
แต่ตัวอ่อนไม่มีแล้วครับ
มาครับผม เอานะพ่ออย่าปาก
เป็นมิ้มใหม่นะครับ แต่หัวน้ำ
นี่ครับผม
work ครับ
สวยครับ
สวยๆทั้งนั้นครับ
น้ำทั้งนั้นเลย
ไปดูกันต่อครับผม
ตัวอ่อนมันไม่มีไง
นี่ครับตัวอ่อนไม่มี
มันเพิ่ง ยังมาหยอดแต่ขนน้ำมาสะเพียบเลย
อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้
โอเคครับผมไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม
หากันต่อครับผม สนใจติดต่อมาครับ
อ่ะเจ้าตัวเล็กเจออีกแล้วนะครับผมหัวน้ำโหนกอยู่บนเลยนะครับผมรังไม่ใหญ่แต่หัวน้ำเนี่ย เบลอเลยนะครับผมแล้วก็ต่อคอยมาโฉบกินนะครับผมเนี่ย บินวบแวบวบแวบนะครับผม
โอ้อยู่ที่รังเลยต่อเฮ้ยพึ่งหลวง เฮ้ยพึ่งหลวงว่ะ
ฮะ
เออพึ่งหลวง
ไม่ใช่ต่อไง
เออพึ่งหลวงมากิน
เอ้า พึ่งหลวงมากินมิมซะแล้ว แสดงว่ารังอยู่นี่หรือเปล่า
เนี่ยมากินเนี่ยหลายตัวเลยเนี่ย
เออพึ่งหลวงจริงครับผมเห็นแล้ว อ๋อพึ่งหลวงมากินมิมครับผมเพิ่งเห็นนี่แหละ ไปเดี๋ยวมาลุ้นน้ำนะครับผมแต่น้ำใหญ่แน่นอนเห็นแล้ว อาจจะ รังอาจจะไม่มีตัวอ่อนนะครับผม อยู่กับต้นมะขามเทศด้วยแต่ตัวเล็กขึ้นตีเองนะครับผม แป๊บครับ แล้วก็นุ่งเกงขาสั้นด้วยนะครับผมเจ้าตัวเล็ก วันนี้ไม่ได้นุ่งเกงขายาวมาบอก เห็นช่างโอนุ่งเกงขาสั้นนี่ เอามั่ง
ลอกเลียนแบบ
ลอกเลียนแบบเขาเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แล้ว ก็ฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับผมช่างโอคนล่าผึ้งนะครับผม ในทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับผมแล้วก็ผมโยชิ ชาแนลสายล่าผึ้งนะครับผมทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมแล้วก็ทางเพจด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หัวน้ำ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมรังนี้ก็ใหญ่อยู่แต่รังไม่โตนะครับผมรังเล็กเป็นมิมห้อยโข่งนะครับผมแต่น้ำใหญ่นะครับผมช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยดูกันครับผม แต่ผมเอะใจว่าทำไมผึ้งหลวงมากินมิมนะครับผม เมื่อกี้จะโทรถามผู้เชี่ยวชาญทั้งหน่อยไม่รับนะครับผม เนี่ยบินอยู่เนี่ยครับผม ตัวผึ้งนะครับผม เนี่ยผึ้งหลวงเลยทีแรกรู้ว่าต่อนะครับผม ไหนมาดูดิ ใหญ่กว่ารังครับผมน้ำ อ๋อ เป็นมิ้มตัวผู้นะครับผมเพิ่งจะสร้างนะครับผมเนี่ยเขาเรียกมิ้มตัวผู้นี่ นะครับผม ถึงว่าน้ำไม่ใหญ่กว่ารังสวยปิดตาด้วยนะครับผม ไปเก็บครับไปดูกันใหม่ครับผม อ่ะเจออีกแล้วครับผม โอ้โหข่าวโบ๊ะเลยครับผม สวยๆอีกแล้วรังนี้ นะครับผม
ต้องทำให้ตี
แต่ตัวเล็กเหมาจ่ายเลยตีคนเดียว นะครับผมนี่ไม่ได้เรื่อง แล้วเมื่อไหร่จะเป็น
เดี๋ยวก็ต้องเป็น
เดี๋ยว หามานานยัง
นานแล้ว
แต่ยังไม่เป็น
มันแย่งหมดอะ
เนี่ย ประวัติศาสตร์
มันทำ
ทีหลังเดี๋ยวจะซื้อกันไกลให้อันครับไหม เอาไปทำอะไร
ไม่ตีไง
เอาไปที่นึงไง
รู้ว่าไปตัดผม โน่นเจ้าตัวเล็กครับผม กำลังตีอยู่เดี๋ยวดูกัน โอ้โหรังอย่างสวยเลยครับผมแต่ตัวอ่อนไม่มีแปลก
น้ำปิดตา
นี่ หัวน้ำนะครับผมนี่สวยมาก ไหนดูตัวอ่อนนี่ไม่มีหรือมั้ง ว้ามีแต่เชิงกระดาษครับผม
มิมรักกัน
มิมรักกันไง อ่ะไป
แบบนี้
ใส่ถุง ไปครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยสอนไม่จำอีกแกเนี่ย
สวัสดีครับ
ไปครับ
มา